บันได 10 ขั้นสู่การเป็นนักขายภาพ Shutterstock สวัสดีครับผมอาร์ต SiiKA Photo ครับผมวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึง Shutterstock กันนิดนึงนะฮะเป็น เรียกว่าไงดีเป็นจุดมุ่งหมายเป็นเหมือนเป้าหมายของคนที่จะทำนะฮะเป็นเป้าหมาย เป็น step เป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆนะฮะมี10ขั้น ซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเอามาจากบทความหนึ่งซึ่งบทความเนี่ยผมไปเจอ ตอนที่ผมเริ่มทำสต็อกใหม่ๆเริ่มทำ Shutterstock ใหม่ๆเป็นแบบ กำลังอยู่ในช่วงหาข้อมูลเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะฮะก็ไปเจอ บทความนี้ เป็น บันได 10 ขั้นสู่การเป็นนักขายภาพ Shutterstock นะฮะเอาล่ะมาเริ่มกันเลยนะฮะบันไดขั้นแรกขั้นที่1เลยนะฮะสำหรับคนที่จะทำ Shutterstock หรือจะขายภาพนะฮะ ขั้นที่1ต้องสมัครทันทีนะฮะ สมัคร ID ทันที เพราะว่าถ้าไม่สมัครก็จะไม่ได้เริ่ม ฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่ เราอยากจะทำแล้ว เราต้องรออะไร อยากทำก็สมัคร ID เลยนะฮะเมื่อสมัครแล้วนะฮะขั้นที่2สอบให้ผ่าน การสมัคร Shutterstock นะฮะจะมีการสอบ นิดนึง เดี๋ยวนี้ง่ายเดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเยอะนะฮะเป็นการส่งภาพ10ภาพ ผ่าน1ภาพเท่ากับผ่านเลยนะฮะ สมัยก่อนๆเนี่ยเท่าที่ผมมีความรู้นะฮะก็จะประมาณ ส่ง10ผ่าน7ส่วนสมัยผมที่สมัครผมสมัครประมาณปีหนึ่งได้แล้วมั้งผ่าน5ส่ง10ผ่าน5ถึงจะผ่านนะฮะแล้วจากนั้นก็ลดลงมาเป็นส่ง10ผ่าน3เดี๋ยวนี้ง่ายก็คือส่ง10ผ่าน1ง่ายขึ้นเยอะ แต่เมื่อเราสอบผ่านแล้วนะฮะมันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่ ขัดขวาง เป็นอุปสรรคสำหรับ คนที่จะทำ Shutterstock หลายๆคนนะฮะที่แบบยังไม่ได้มีความ จริงจังอะไรมากมายแค่แบบ อยากจะถ่าย อยากจะทำแต่ว่ายังไม่ได้มียังไม่มุ่งมั่นจริงจังนะฮะก็คือการทำพาสปอร์ต หลายคนอาจจะมาติดกันตรงที่ เดี๋ยวรอทำพาสปอร์ตก่อน เดี๋ยวรอทำพาสปอร์ตก่อน เดี๋ยวทำไม นั่นสิรออะไรกันนะฮะ โอเคเราอาจจะแบบบางคนนะมันจะมีแบบกลุ่มคนที่แบบไม่ค่อยมีความกล้าก็จะแบบว่า ไม่กล้าไปทำไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง ซึ่ง มันเป็นความกลัว ข้างในเฉยๆมันไม่ได้แบบยากเย็นหรือว่าการที่ไปทำการที่ไปสมัครแล้วมัน มีอะไรผิดพลาดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบชีวิตอะไรมากมายนะฮะ สิ่งที่คุณต้องเตรียมไปทำพาสปอร์ตก็คือบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้าน2อย่างแค่นี้แล้วก็เงิน 1,000 บาทถ้าจำไม่ผิดอ่ะค่าสมัคร 1,000 บาท แล้วก็ บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแค่นี้ ไปถึงปุ๊บก็ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงถ่ายรูปรอรับ ถ้ารอรับเนี่ยเพิ่มเงินหน่อยหรือว่าถ้าไม่รอรับก็ให้เขาส่งไปที่บ้านแล้วกลับบ้านเลยแค่นี้เอง ไม่ยากฉะนั้น ไม่ต้องรอครับ ไหนๆ สมัครไอดีแล้วส่งภาพสอบแล้วก็ ไปทำพาสปอร์ตมายืนยันตัวเองซะ นะฮะ โอเคเมื่อสอบผ่านแล้วนะฮะขั้นต่อไปขั้นที่3มีภาพมากกว่า500ภาพในแกลเลอรี่ ในอัลบั้มใน ID ของเรานะฮะ500ภาพ ช่วงแรกเนี่ยจะยากหน่อยนะฮะ เรา ส่งใหม่ๆเนี่ยเราจะยังไม่รู้หรอกว่า ภาพแบบนี้มันจะผ่านไหม แต่งแบบนี้มันจะได้ไหมนะฮะ มันจะไปติดปัญหานั่นนู่นนี่แล้วก็โดนตีกลับโดนตีกลับมาเรื่อยๆนะฮะช่วงแรกเนี่ย จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการ ทำภาพถ่ายภาพส่งขายอะไรแบบเนี้ยภาพลักษณะไหนที่แบบ เขาจะเอาไปขายได้อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ซึ่ง500ภาพแรกเนี่ยก็อาจจะยากหน่อย แต่ก็ มันเหมือนเป็นการขั้นตอนในการจับทาง ให้เรารู้ว่าเราต้องถ่ายประมาณไหนลักษณะไหนนะ เมื่อมีประมาณ500ภาพเนี่ย ถ้าในบทความนะเขาจะเขียนบอกว่า เมื่อมีประมาณ500ภาพวันหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณ 10-20 โหลด แต่บอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวนี้ อาจจะยาก สำหรับวันละ 10-20 โหลด500ภาพ มันอาจจะยากไปหน่อยนะฮะนอกจากว่าจะเป็นงาน เฉพาะทางโดยตรงไปเลย แต่สมมุติ ในอัลบั้มคุณตั้งแต่วันแรกคุณถ่ายการแพทย์500ภาพคุณมีแต่การแพทย์ เชื่อว่าทำได้ วันละ 10-20 โลเนี่ยทำได้นะฮะโอเคเมื่อผ่าน500ภาพไปแล้วนะฮะ ขั้นที่4มียอดรวม100เหรียญนะฮะ ในบทความเนี่ยเขาจะบอกว่า มียอดรวม100เหรียญก็คือ เมื่อมี100เหรียญแล้วมันจะตัดเบิกจะเป็นเงินก้อนแรก สำหรับการเบิกแต่ว่า เดี๋ยวนี้ขั้นต่ำมัน35เหรียญเอง เราสามารถตั้งขั้นต่ำเป็น35เหรียญได้ซึ่งตัวนี้ไม่ยาก ผมอยากจะให้เปลี่ยนมาเป็นถึง35เหรียญ นะฮะขั้นที่4เนี่ยเป็นถึง35เหรียญก่อนง่ายๆเลยจะได้แบบมีกำลังใจเพราะว่า เงินก้อนแรกสำหรับการได้เงินก้อนแรก กับ Shutterstock มาเนี่ยมันจะเป็นกำลังใจ ในการทำมาก มากจริงๆนะฮะสำหรับคนที่ได้เงินจาก Shutterstock ก้อนแรก35เหรียญ จะเป็นกำลังใจมากแล้วเราจะมีกำลังใจในการทำต่อไปเรื่อยๆทำแรกๆเนี่ย โหลดแรกเนี่ยได้มาแค่โหลดแรกโหลดเดียวเนี่ย 0.25 เนี่ย โคตรดีใจเลยดีใจเหมือนได้แบบเงินเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ทุกคนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะเมื่อมีโหลดแรกเนี่ยจะดีใจกันมาก ฉะนั้น เงินก้อนแรกก็เหมือนกัน ขั้นที่4ผมขอเปลี่ยนเป็น ยอดรวม เกิน35เหรียญ เพื่อตัดเบิกในครั้งแรก โอเคเมื่อผ่านตรงนี้มาแล้วนะฮะขั้นต่อไปขั้นที่5นะฮะมีภาพมากกว่า 2,000 ภาพ มีภาพมากกว่า 2,000 ภาพตรงนี้เนี่ย เมื่อทำมาระยะหนึ่งแล้วจับทางได้แล้วเนี่ย 2,000 ภาพไม่ยาก นะฮะไม่ยากถ่ายส่งเข้าไปยัดเข้าไป ขั้นต่อไปสะสมให้ครบ500เหรียญตรงนี้หมายถึงตั้งแต่วันแรกเลยยอดขายตั้งแต่วันแรกที่ทำเลยรวมกันทั้งหมด500เหรียญ อ่ะเมื่อถึง500เหรียญฮะคุณจะได้ปรับ เหมือนปรับเงินเดือน จากราคา 0.25 ขั้นต้น 0.25 คุณจะปรับมาเป็น 0.33 แล้วโหลดอีกราคาหนึ่งที่ได้กันเป็น 1.88 เนี่ยก็จะเป็น 2.48 มันเยอะขึ้น มาประมาณเกือบ 30% ฉะนั้น เมื่อถึง500เหรียญปุ๊บ จากเนี่ย ยอดเราจะขึ้นเยอะมากเพราะว่าราคา มันปรับ แต่ละโหลดเราได้มากขึ้น ฉะนั้น เมื่อยอดโหลดมันเฉลี่ยเพิ่มขึ้นตลอดทุกเดือนด้วยและ ราคามันเพิ่มขึ้นด้วย แน่นอนเราได้เยอะขึ้นแน่นอนนะฮะ นี่คือขั้นที่6แต่ขั้นที่5กับขั้นที่6เนี่ยจะ บางคนนะจะสลับกันนิดนึงอย่างผมเนี่ยมันจะสลับกันนิดนึง ขั้นที่5เป็นมี 2,000 ภาพใช่ไหมมี 2,000 ภาพขั้นที่6เป็น มี500เหรียญซึ่งผมครบ500เหรียญก่อนมี 2,000 ภาพตอนนี้ภาพผมมีประมาณ 1,700 ตัวนี้สลับกันได้เมื่อผ่าน500เหรียญแล้วก็มีภาพ 2,000 แล้วนะฮะ ต่อมาขั้นที่ 7 มีภาพ 5,000 ภาพ แล้วก็จะ ต่อจากนี้เราก็จะมาปั๊มภาพกันให้เยอะขึ้นนะตะบี้ตะบันถ่ายกันไปให้เต็มที่นะฮะตอนนี้ผมอยู่ในขั้นนี้นะฮะก็ตะบี้ตะบันถ่ายทุกวี่ทุกวันแล้วก็ส่งขายทุกวี่ทุกวันนะฮะ เพื่อจะให้มีภาพ 5,000 ภาพเมื่อภาพเยอะขึ้น ยอดโหลดก็ต้องเยอะขึ้นแน่นอน ปกติเนี่ยก่อนที่จะมาถึงตรงเนี้ย พอถึง500เหรียญไปแล้วเนี่ย ยอดขายเพิ่มขึ้นแล้วก็แน่นอนมันจะมีโหลดเข้ามาทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นเข้าสู่ข้อ7ถ่ายเข้าไปนะส่งเข้าไป 5,000 ภาพ ทำให้ได้นะฮะแล้วก็ ยอดขายเนี่ยมันจะเยอะข้อนี้เนี่ยใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะฮะ การเพิ่มจำนวนภาพในแกลเลอรี่เราเนี่ย ไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าเพิ่ม ตัวเลข ภาพอะไรที่มันเคยขายได้นะฮะ ถ่ายยัดเข้าไปเพิ่ม ไม่ใช่ถ่ายสเปซสปะถ่ายไปทั่ว แล้ว แบบเห็นอะไรก็ถ่าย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 แล้วก็ส่ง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 ไป ปะปนมั่วตัวไปหมดจนแบบแล้วฉันมี 5,000 ภาพแล้วแต่ว่า ฉันยังไม่ถึง500เหรียญเลยอันนั้นแปลว่ามั่ว แต่ว่าผมเชื่อว่าพอมาถึง500เหรียญเนี่ยมันจะจับทางกันได้หมดแล้วแหละ ต่อมาก็ถ่ายกันให้ได้ 5,000 ภาพแล้วกันนะฮะ เมื่อผ่าน 5,000 ภาพนะขั้นที่ 8 ยอดรวม 3,000 เหรียญ นี่คือขั้นที่ 8 ยากหน่อย ใช้เวลานานนิดนึงนะเมื่อถึงขั้นนี้ เมื่อรวม 3,000 เหรียญแล้วเนี่ย ก็จะปรับเงินอีกทีหนึ่งนะฮะปรับอีกประมาณ 10% จาก 0.33 นะฮะก็จะเป็นประมาณ 0.36 ประมาณนี้ 10% ถามว่าเยอะไหมดู การปรับครั้งนี้ดูน้อย แต่ถ้าถามว่าเยอะไหมเยอะเพราะว่าเมื่อมาถึงตรงเนี้ยผมเชื่อว่ายอดโหลดอ่ะ มันน่าจะเยอะแล้ว ยอดโหลดน่าจะมีประมาณอย่างน้อยวันละ100โหลดแล้วมันเพิ่มมาอีก 10% เนี่ยมันเยอะ เหมือนกันนะฮะมันอาจจะไม่เยอะ ถ้าดู โหลดเดียวแต่ถ้าดูโดยรวมผมเชื่อว่ามันเยอะ ขั้นที่ 9 มีมากกว่า 10,000 ภาพในแกลเลอรี่ เยอะโคตรๆเมื่อกี้ผ่าน 5,000 ภาพมาแล้วนะแล้วก็ผ่าน 3,000 เหรียญมาแล้วก็เพิ่มอีกเท่าตัวเป็น 10,000 ภาพในแกลเลอรี่ เยอะ ถ่ายกันเหนื่อยเลยนะฮะใช้เวลากันยาวๆเลยนะฮะตรงนี้เมื่อถึง 10,000 ภาพเนี่ยเขาว่ากันว่าเดือนหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณ 30,000 40,000 ขึ้นไป ประมาณนี้ ผม ไม่รู้ว่าณปัจจุบันตอนนี้ มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เมื่อถึง 10,000 ภาพเราจะมีเงินเดือนละ 30,000 ถึง 40,000 จริงหรือเปล่าเพราะว่าณขณะเนี้ย คนทำเยอะขึ้นภาพเยอะขึ้น คนถ่ายแย่งลูกค้ากันเองเยอะขึ้น ฉะนั้นไม่แน่ใจว่า 10,000 ภาพเนี่ย จะถึงหรือเปล่านะฮะสำหรับเงินเดือน 34,000 คนที่ทำก่อนเนี่ย ถึงอยู่แล้วแหละ ผมเชื่อว่าคงจะถึงอยู่แล้วคนที่ทำก่อนเมื่อประมาณ 2013 2015 นะครับทำมาหลายปีเนี่ยทำมาประมาณ5ปี ผมเชื่อว่า ถึงน่าจะถึงอยู่แล้วแต่ว่าณปัจจุบันนี้อะไรมันก็เปลี่ยนนะฮะมันเริ่มตอนนี้มันยากแต่ถ้าถามว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจว่าจะถึง 30,000 ไหมแต่ว่า 20,000 25,000 น่าจะไม่ใช่เรื่องยากนะฮะยิ่งสำหรับคนที่ทำเฉพาะทางคนที่ถ่ายรูปเฉพาะทางอยู่แล้วเนี่ย ถ้ามี 10,000 ภาพนะ 30,000 ผมว่าคงจะสบายๆ ต่อมาขั้น 10 ขั้นสุดท้าย มียอดรวม 10,000 เหรียญ ทั้งหมดตั้งแต่วันแรกที่ขายได้จนมาถึง 10,000 เหรียญนะฮะ 10,000 เหรียญ ถ้าคิดเป็นไทยนะฮะคิดเป็นเงินไทย ประมาณ 360,000 360,000 นะฮะ 360,000 ถ้ามาเทียบกับงานประจำนะฮะงานประจำ ปีหนึ่งทำปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ ได้รายได้ขั้นต่ำเนี่ย ขั้นแรกแล้วกัน 15,000 นะคิดเป็น 15,000 15,000 1 ปีก็ได้ประมาณ 180,000 180,000 2 ปี คิดแบบง่ายๆนะคิดแบบเงินเดือนไม่ขึ้นแล้วกันเนาะ2 ปีเนี่ยก็จะได้ประมาณ 360,000 ระยะเวลา2 ปีกับการทำงานหลัก ได้เงินประมาณ 360,000 กับ ทุ่มเท ให้ Shutterstock 2 ปี ถ่ายให้ได้ 10,000 ภาพในช่วงเวลา2 ปี แล้วทำให้ได้ภายใน2 ปีเนี่ยทำให้ได้ 10,000 เหรียญ ก็เท่ากับงานประจำ2 ปี และไม่แค่นั้นถ้าทำได้ตรงเนี้ย เงินเดือนมันก็จะประมาณ 30,000 40,000 ขั้นต่ำ ฉะนั้นแปลว่าคุณอดทนกับมันประมาณ1ปี2ปีหรือ3ปี แต่ผมว่าถ้าขยันจริงๆอ่ะทำกับมันจริงๆจริงจังกับมันจริงๆทุกวันนะ2ปีก็พอ 10,000 ภาพ2ปีนะฮะ หลังจากนั้นมีเงินเดือนประมาณต่ำสุดประมาณสัก 30,000 อ่ะอย่างที่เขาบอกต่ำสุดประมาณสัก 30,000 หลังจากตรงนี้คุณแซงทุกอย่างแล้วคุณแซงคนที่ทำงานประจำไปแล้ว คุณแค่อดทนกับมัน2ปี คุณก็แซงพวกนี้ไปได้แล้ว โอเคสำหรับคนที่ทำอยู่เนี่ยก็ ถึงขั้นไหนกันแล้วบ้างนะก็ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันบ้างนะว่า อยู่ขั้นไหนกันแล้วนะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่ถึงขั้น10เหมือนผมเนี่ยก็ค่อยๆทำไปทีละขั้นต่อไปนะฮะตาม step มันไปนะฮะเมื่อถึงขั้น10แล้วเชื่อว่าทุกคนจะ ประสบความสำเร็จเหมือนกัน โอเคสำหรับวันนี้นะฮะ มีเพียงเท่านี้ลากันไปก่อนนะฮะฝากกดติดตามฝาก Subscribe กันด้วยนะฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะฮะฝากติดตามกันด้วยบ๊ายบายครับผม